สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาพูดถึงกลุ่มท่าจานุสีสาสนะนะคะ ซึ่งเป็นท่าที่คลายช่วงขาช่วงหลังส่วนล่าง ความตึงของเส้นขาหมดเลยทั้งเส้นนะคะ เราลองมาดูกันนะคะในแบบ option ที่ทุกคนสามารถฝึกได้ไม่ยากจนเกินไปสำหรับทุกคนนะคะ เราจะเหยียดขาของเราเนี่ยทั้งคู่นะคะ ออกมาในแนวเส้นตรงก่อนยืดนะคะ ยืดหลังยืดลำตัวให้เต็มที่ ท่านี้นะคะคือหนึ่งในท่านั่งนะ ดันดาสนะเป็นหนึ่งในท่านั่ง คราวนี้การนั่งแบบนี้นะคะ ก่อนที่จะเข้าท่าจานุเนี่ย เซตท่าของเขาคือนั่งหลังเนี่ยยืดให้หลังตรงๆตึงๆทำให้ดูด้านหลังนะคะ หลังเราจะต้องตรงแบบนี้ไม่โค้งนะคะ เราจะไม่นั่งหลังค่อมห่อไหล่โค้งหลัง เราจะนั่งหลังตรงยืด นั่นคือกล้ามเนื้ออก กล้ามเนื้อส่วนตรงนี้ค่ะ ส่วนอกเราจะยืดไปให้เต็มที่นะคะ ส่วนหลัง ส่วนสะบักเราจะบีบเข้าหากัน สะบักคืออยู่ส่วนตรงนี้นะคะ เราจะบีบเข้าหากันทางด้านหลัง เพื่อยืดกล้ามเนื้อในหน้าอกส่วนหน้าออกไปนะคะ ขาก็จะยืดตึงเต็มที่ ทดสอบการนั่ง ถ้าใครได้ตอนนี้ลองยกส้นเท้าดู ไหวไหมคะ โดยที่ตัวน่องเราเนี่ยยังอยู่บนพื้นเสื่อนะคะ เซตท่าไปค่ะ อันนี้ซ้อมท่านั่งเฉยๆ ดันดาสนะเป็นหนึ่งในท่าโยคะที่นั่งแล้วเนี่ยหลังตรงหลังยืดหลังไม่ค่อมนะคะ ค่ะ จานุสีสาสนะคลายเส้นขาอย่างไร เราเริ่มกันที่ขาขวานะคะ เปิดขาด้านขวาออกมาก่อนพับค่ะ แล้วตัวส้นเท้านะคะ ชิดกับขาซ้าย เห็นไหมคะ เห็นขาน้ำเนาะ ตรงนี้กางออกตัวขานะคะ ถ้าจะพูดถึงก็คือกางออก 90 องศานะคะ โดยที่ด้านข้างค่ะ สะโพกวางอยู่บนพื้นนะคะ ตัว ส้นเท้าขวา แปะกับต้นขาด้านซ้าย หายใจเข้าให้ลึกเลยนะคะ ยืดเปิดอกขึ้นยาวๆ ยืดหลังขึ้นมาตึงๆ หายใจออก มือถ้าคร่อมเท้าได้คร่อม ถ้าไม่ถึงแตะขานะคะนำทำใน option ที่เราถึงเราตัวยืดได้เราคร่อมลงไปค่ะ จับมือกระดูกกึ่งกลางอกวางอยู่บนขา คางแตะแข้งยืดไป นะคะ กระดูกกึ่งกลางอกเราเอา sternum ของเรานะคะ วางบนขาไม่เอาอกขวาหรืออกซ้าย เราบิดตรงกลางอกกลางอกคืออยู่ส่วนตรงกลางจริงเขาจะเป็นกระดูกแข็งๆนะคะ เราวางไปบนขาค่ะ วางเข้าไปบนขา แล้วยืดมือไปนะคะ ท่านี้นะคะ ทุกส่วนของขาของสะโพกอยู่ติดพื้น และเราก็อยากเอาลำตัวด้านบนติดพื้นยืด ส่วนที่ยืดเราต้องการเอาคางค่ะ แต่ไม่เอาหน้าผากไม่โค้งหลัง เพราะเราต้องการยืดเส้นหลังไปยาวๆด้านหน้า 3 2 1 เราจะเห็นว่า แฮมสตริงฝั่งขาซ้ายจะตึงมาก หลังก้นซ้าย กล้ามเนื้อหลังก้นซ้าย เส้นเอ็นหลังก้นซ้ายจะตึงมากนะคะจะยืดมากๆเลย ขาด้านหลังตรงส่วนเนี้ยจะตึงไปหมดเลยทั้งเส้นนะคะ เนี่ยค่ะ ยืดคลายเส้นออกมานะคะ สำหรับคนที่ไม่ถึง option ง่ายๆ สามารถแตะอยู่ที่เข่า กดลำตัวลง จะอะไรก็ได้ไม่ถึงไหนเลย ยังไม่ถึงไหนเลย ตัวเส้นหรือร่างกายยังแข็งอยู่ ยืดอกค่ะ ยาวๆ ยืดอก ยืดคาง ไม่นั่งหลังค่อม ยืดมายาวๆ แตะตรงไหนได้จับเข้าไปตรงนั้นค่ะ จับไปตรงนั้น แล้วไล่ค่อยๆไล่ตัวไปเรื่อยๆทุกวัน วันแรกเราอยู่ได้แค่นี้ก็อยู่ได้แค่นี้ของร่างกายเราค่ะ วันต่อไปค่อยๆยืด ค่อยๆเดินมือไปได้ก็เดินมือไปเรื่อยๆ แล้วยืดไปทำไปแบบนี้ทุกวันนะคะทำไปทุกวัน การฝึกโยคะเนี่ยเสน่ห์ของเขาคือต้องทำทุกวัน ต้องฝึกทุกวัน ฝึกบ่อยๆ แล้วเส้นเอ็นต่างๆเนี่ย เวลาเขาเหยียดยืดเนี่ย เขาจะสามารถเหยียดยืดได้เองนะคะ อันนี้ค่ะ คลายหลังทั้งเส้นเลย variation ของท่านี้นะคะ ถ้าเราอยากจะทำถึงแล้ว วันหนึ่งที่มือเราเนี่ยจับถึงนิ้วโป้งแล้วนะคะ เราลอง variation ของเขาซิ เราลองเปิดอกขึ้นมาจากท่านี้นะคะนำจะให้ผู้ฝึกเนี่ยจับที่นิ้วโป้งเท้านะคะ จับคือใช้นิ้วชี้นิ้วกลาง นิ้วโป้ง 3 นิ้วของเราตรงนี้นะคะ เกี่ยวเขาลงไปนะคะ แล้วค่อยๆเลื่อนยืดตัวลงไป เป้าหมายของเราคือเอาศอกเนี่ยค่ะ แตะพื้นด้านในให้ได้ เราก็จะกดตัวลงไปเรื่อยๆ ถึงนะคะ ถึงแล้ว มือที่อยู่ด้านบนก็เปิด แล้วเพื่อไปจับขานี้เหมือนกัน แล้วอกด้านนี้ค่ะ เปิดขึ้นเพดาน หมุนลำตัวขึ้นยืด แล้วหน้ายืดเปิดขึ้นเพื่อมองเพดานเช่นกัน 4 3 2 1 คลาย เห็นไหมคะ ขาหนึ่งข้างที่เราพับ เราก็สามารถที่จะทำทั้งท่าหลักของเขา ท่านี้นะคะคือจานุสีสาสนะ A นะคะ จริงๆเขามี B และ C ด้วย แต่วันนี้เป็นท่าที่ option ที่ง่ายที่สุดสำหรับผู้ฝึกเริ่มแรกเลยนะคะ A ก็คือวางเท้าเนี่ยติดกันธรรมดา แล้วเช่นกันนะคะ เมื่อเราทำด้านขวาเสร็จแล้ว สิ่งที่เราต้องทำอีกด้านนึงก็คือซ้ายเหมือนกันค่ะ ทำเหมือนกันเลยนะคะ การที่เราจะวาง กระดูกกึ่งกลางหน้าอกหรือเจ้า sternum ลงไปก็เหมือนกันค่ะ เราจะต้องบิดตัวก่อน ข้างนี้เหมือนกัน นำทำข้างขวานำยืดขวานะคะนำก็ต้องบิดตัวไปทางด้านขวา เพื่อนำคิดว่านำจะเอากลางอกเนี่ยวาง ถูกไหมคะ ก็คือวางลงไป จับมือยืด สิ่งที่เราจะยืดไม่โค้งหลังเพื่อเอาหน้าผากวางนะคะ เราจะยืดคางค่ะ เราจะยืดคางเพื่อเอาคางวาง เราต้องการเอาคางวางแตะลงไปนะคะ แล้วเหมือนกันอยู่กับเขาตรงเนี้ยกับท่าแบบเนี้ย3หรือ5ลมหายใจ ในกรณีที่เราไม่สามารถกดตัวลงไปได้เลย ตัวเราตึงมาก ก็อยู่แบบนี้ อยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆ ค่อยๆยืดตัวไปทุกวัน โดยที่เรา alignment ให้ถูกต้องคือ หมุนตัวนะคะ กลางอกให้คิดไว้เลยว่าฉันจะเอากระดูกกึ่งกลางหน้าอกเนี่ยวางลงไปที่ขานะคะ เหมือนเดิม variation ก็ได้เหมือนกัน เปิดขึ้นมาค่ะ แล้วยืด เห็นไหมคะ อยู่กับท่าเต็มของเขาหรือท่า variation ของเขาเนี่ยประมาณ 3 ถึง 5 ลมหายใจนะคะ ก็จะถือว่าเป็นการที่เราได้ฝึกการหายใจ ฝึกปอดให้แข็งแรงไปด้วยในตัว การฝึกโยคะเนี่ยบางทีไม่ใช่เป็นแค่การเข้าท่าธรรมดานะคะ แต่จะเป็นการที่เราเหมือนฝึกสมาธิ ฝึกจิตทุกวัน ทำไปทุกๆวันค่ะ ท่านี้เราก็อยู่ 5 ลมหายใจ อีกท่าหนึ่งก็อีก 5 ลมหายใจแบบนี้นะคะ ในแต่ละท่าของโยคะฝึกแล้วเนี่ยได้สุขภาพที่แข็งแรง ได้สมาธิ ได้ความสงบในจิตใจ คือเหมือน ยิงปืนนัดเดียวได้นกหลายตัว ได้อะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ซึ่งเป็นเรื่องดีกับร่างกายของเรา กับจิตใจของเราทั้งนั้นเลยค่ะ ฝึกโยคะนะคะ ท่าโยคะเป็นท่าที่สามารถปรับใช้กับเราทุกคน ทุกเพศ ทุกวัย ทุกสภาวะของร่างกายได้ โยคะฝึกได้แม้กระทั่งคนที่ร่างกายปกติดี มีแขนมีขาครบ หรือคนพิการ ผู้ป่วย คนแก่ เด็ก สามารถฝึกโยคะได้ทุกคนค่ะ ลองฝึกโยคะดูนะคะ